สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ยังให้กำลังใจมาเกาะเรื่อยๆนะครับในกรณีที่สวสมชายแสวงการ แจ้งความจับผมหมิ่นประมาทนะครับก็บอกเพื่อนๆณตรงนี้เลยนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรครับจิบจิบ ไอ้คดีพวกนี้มันจิบจิบเท่านั้นเอง ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกครับก็ได้ไปเที่ยวกรุงเทพ ไปศาลอาญาที่รัชดาก็ใฝ่ฝันอยากจะไปเที่ยวมานานแล้วนะครับผมผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้วครั้งนี้ก็ได้ไปที่ศาลแห่งนั้นนะครับไม่มีปัญหาอะไรและผมก็ไม่กลัว ไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมทั้งหลายหน้าส้นตีนทั้งหลาย ผมก็ไม่กลัวหรอกครับมีอะไรก็มีนะครับพร้อมปะทะกับทุกคนครับ ช่วงนี้นะครับดูข่าว เกี่ยวกับกลุ่มเชื่อมจิตนะครับอาจารย์น้องไนท์พ่อแม่อาจารย์น้องไนท์ทนายธรรมราช ก็ ถือว่าเพียงพล้ำ แล้วก็ไปต่อยากนะ ไปต่อยากจริงๆเพราะตอนนี้กระแส มันเล่นงานมากแล้วก็ไป มีปัญหากับกลุ่มของคุณกรรชัยกลุ่มคนกรรชัยเขาจะแท็กทีมเขามีคนที่มีแนวร่วมเยอะมากๆตอนนี้ผมอยากจะบอกให้นะครับว่าถ้าคุณกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนะโอ้โหพรรคนั้นน่ะจะได้คะแนนแบบถล่มทลายเลยจริงๆนะเอาจริงๆ คือดังอ่ะดังกว่าคุณพิธาอีกนะ เอ้าดังกว่าคุณอุ๊งอิ๊งอีกนะ แล้วเป็นไงและกลุ่มที่เป็นเครือข่ายพันธมิตรเขาอ่ะพร้อมที่จะเป็นรัฐมนตรีได้ทุกคนเลยนะเว้ยเอาจริงๆอยากให้คุณกรรชัยลงมาเล่นการเมืองมาตั้งพรรค ชื่อว่าพรรคโหนกระแสก็ได้ เอาจริงๆนะ แล้วเอาตัวตึงไปเป็นปาร์ตี้ลิสต์โอ้โห ผมว่าถล่มทลายเลยและคนอยากจะสมัครเข้าพรรคนี้เยอะมากๆคะแนนปาร์ตี้ลิสต์อะผมว่า ได้เป็น เผลอๆเป็น10 ล้านเลย เอาจริงๆนะใช้โอกาสนี้แหละครับผมอยาก จะฝากคุณกรรชัยไม่ใช่ว่า จะมาแซะไม่ใช่ว่าจะมาประชดประชันนะมันมีความเป็นไปได้จริงๆในยุคหนึ่งที่คุณสรยุทธสุทัศนจินดานะออกมา ดังแบบนี้แหละครับมีคนอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีทั้งนั้นเลย เอาจริงๆตอนนั้นแกดังกว่านายกรัฐมนตรีนะในสมัยนั้น อ่ะมาเข้าเรื่องของเราเรื่องกลุ่มเชื่อมจิต กลุ่มเชื่อมจิตก็มีปัญหาคือพลาดตั้งแต่มาต่อกรกับ คุณหนุ่มกรรชัยแล้ว เราก็คิดไม่ถึงหรอกครับว่ากระแสมันจะรุนแรงและเขาเอาจริงเอาจังจนตอนนี้ก็ไม่มีพื้นที่ ที่จะไปแล้วนะ ที่สุราษฎร์ธานีบ้านเกิดนะก็มีคน ที่จะ ปลุกม็อบ ไป ที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ไม่รู้ว่าไปเพื่อจะขับไล่หรือจะไปอะไรก็ไม่รู้นะแต่ผมอยากบอกให้คนไทย อยู่บนผืนแผ่นดินไทยได้ทุกคนนะไม่มีใครมีสิทธิ์จะไปขับไล่ให้เขาไปอยู่ที่ไหน ไม่มีสิทธิ์นะอาจจะมีม็อบมีอะไรก็ว่ากันไปนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ปรากฏว่า พอหัวหน้าใหญ่คุณทนายอนันตชัยบอกไม่ควรทางกลุ่มที่สุราษฎร์ก็ไม่มีนะครับในการจะก่อม็อบก็ไม่มีนะ ที่ผมพูดว่าภาพที่ไปทะเลาะกับคุณหนุ่มกรรชัยเห็น พลังบุญไหม พลังบุญ น้องหญิง กับพี่ชายเห็นไหม เขาก็ เป็นแบบ เชื่อมจิตเหมือนกันนะ เขาก็มีตั้งสำนัก รักษาโรคนะ ก็มาแนวเดียวมาทางเดียวกันเลยล่ะ แล้วเขาก็ไปออกรายการ คุณหนุ่มกรรชัยเหมือนกับอาจารย์น้องไนท์พ่อแม่อาจารย์น้อยไปออกรายการคุณหนุ่มกรรชัยไปออกเหมือนกัน แล้วก็โดนบี้โดนขยี้โดนขยำเหมือนกันไม่ต่างกันเลยนะ ไม่ต่าง แต่ปรากฏว่า น้องหญิงกับพี่ชาย เขาไม่ตอบโต้ จบแล้วก็แล้วกันเขาก็ไม่พูดถึงเขาก็ไม่ไปฟ้องร้องเขาไม่มาทำคลิปด่าคุณหนุ่มกรรชัยเขาไม่อะไรเลย เขาก็อยู่ของเขามีเขาทำคลิปออกมา พูด ถึงว่าใครจะหาว่าเราบ้าอะไรอย่างนี้เขาก็พูดไป ก็พูดของเขาไปปรากฏว่าตอนนี้นะ เขาดังมากๆน้องหญิงเจ้าค้ากับพี่ชายเนี่ยเจ้าค้าเจ้าขาเนี่ย ตอนนี้คิวไม่ว่างเลย ร้านอาหารทั้งประเทศ รอคิวเขาอยู่ เชิญ อาจารย์น้องหญิงกับอาจารย์พี่ชายเนี่ย ไปกินข้าวไปแดกฟรี ที่ร้านของเขา เผลอๆได้เงินด้วยนะเว้ยเหมือนกับไปทำ PR ให้นะเว้ย เพราะอาจารย์น้องหญิงกับอาจารย์พี่ชายเนี่ย เป็นคนดังอยู่แล้วไง ใช้วิกฤตเป็นโอกาสไงแล้วก็ไป ชิมอาหารไปชิมแล้วน้องหญิงเขาก็รีวิวเป็นนะโอ้โหอันนี้แบบ ปูน่ากินจังน้ำลายสอเลยอะไรจะโอ้โหแกมีวิธีการพูดอ่ะ ตอนนี้ผมว่าคิวแกไม่ว่างนะปีนี้ก็ไม่ว่างร้านไหนก็เชิญไปแต่ผมมีร้านอาหารผมอยากจะเชิญมาที่พิษณุโลกเลยเอาจริงๆนั่นแหละครับคือจังหวะก้าว จังหวะที่จะ ปะทะไง บางครั้งอ่ะมันมวยคนละเวทีอ่ะ อย่างอาจารย์น้องไนท์ กับคุณหนุ่มกรรชัยและคณะเขาเนี่ย อาจารย์น้องไนท์ชนะว่าคือถ้าเป็นมวยก็เป็นมวยบ้านนอกไงเป็นมวยระดับจังหวัดไง แล้วจะไปชกกับมวยราชดำเนินลุมพินีได้ยังไงวะ มันไม่ได้ มันชกกัน แรกๆอาจยืนระยะได้พอต่อไปก็ ต้องแพ้อยู่ดีครับ ไม่รู้ว่าจะแพ้วันไหนแล้วตอนนี้อาจารย์น้องนายถ้าจัดอบรมจัดคอร์สอบรมอะไร ผมก็ว่าไม่มีคนเข้าคอร์สแล้วนะ คือจบไปเลยน่าจะจบ นะแต่เปรียบถึงอาจารย์น้องหญิงกับอาจารย์พี่ชายเนี่ย ยังไปได้โลดแล้วเขาก็ไม่รักษาใครละ เขาก็ไปรีวิวอาหารไปรีวิวร้านอาหาร นั่นแหละ เพราะฉะนั้นบางทีเราจะปะทะกับใคร เราก็ต้องดูมวยหน่อย อ่ะให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยถ้ามันมวยห่างชั้นมากนัก เราก็จะพลาดแต่ถ้าเราไม่มีแผลนะ ไม่มีแผลอะไรเลย อันนี้ปะทะได้ปะทะกับมวย ชั้นที่เหนือกว่าได้เพราะเราก็มี แต่เสมอตัว กับดังไง เข้าใจป่ะมันก็ต้องดูด้วยนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรก็จะมาพูดให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจพวกเราทุกคน โดยเฉพาะอินฟูทั้งหลายแหละบางครั้งตอนนี้นะ ก็คิดว่าตัวเองโด่งดังแล้วดูยอดไลค์ดูยอดติดตาม ดูยอดแฟนคลับโอ้โหมันเยอะเลยเป็นแสนเป็นล้านแต่อย่าคิดนะครับว่าเขาจะอยู่ข้างเรา ใช่ป่ะ ถ้าเกิดเขาอยู่ข้างเราเนี่ยสมมุติว่าอย่างผมเนี่ยมีผู้ติดตาม 250,000 คนเนี่ยถ้า 250,000 คนเขาชอบผมนะ โอ้ยผมไปตั้งพรรคการเมือง พรรคหนึ่ง แล้วก็ได้ 250,000 คะแนนเนี่ยผมก็จะได้เป็นสส หนึ่งคนแล้วนะเว้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ มันไอ้นั่นมันเป็นภาพลวงตา มันไม่ใช่ของจริง เข้าใจว่าเราอย่าไปหลงกับภาพลวงตา บางครั้งเราพลาด เราก็จะโดนกระแสตีกลับ ดังได้ดับได้เว้ย ความดังอ่ะมันยากมากมายแค่ไหนแต่การรักษาความดัง นั้นน่ะมันยากยิ่งกว่านะเว้ยก็ต้องระวังอย่าไปหลง กับกลิ่นอายของโซเชียลให้มาก ผมจะบอกให้มันคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ ตอนนี้เขียนหนังสือชื่อว่าธรรมะสไตล์กิจใกล้เสร็จแล้วสั่งจองกันมาหน่อยครับ290 บาทเงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้ และก็หมาจรจัดครับ ถ้าดูใน YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ด้วยนะครับแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยช่วยอุดหนุนสินค้ากันหน่อย หนึ่งในนั้นก็คือหนังสือครับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตเล่มละ290 บาทครับ หนังสือเล่มนี้รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับสายมูเตลูไว้ทั้งหมดนะครับเงินก็เข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดเช่นเดียวกันครับติดต่อผมได้ทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับผมกิ้งกลางมาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้มีความสุขและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดิน